หลังจากนี้ไปเนี่ยพี่ไม่ห่วงนะ
อืม
ห่วงอยู่เกมเดียวเพราะว่าห่วงเกมเจอเยือนวิลล่าแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะ ถ้าต้องการแชมป์น่าจะชนะได้เพราะวิลล่าบทจะสะดุดก็สะดุดนะ
อืม อืมอืม
อืม
สวัสดีครับวันนี้ False Nine Thailand อยู่กับพี่เจ๋งทรงแสบเฮ้ย
เฮ้ย
ทรงศักดิ์
โอ้มาก็ฮาเลยฮะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะ
วันนี้เป็นเกียรติเป็นเกียรติ False Nine มากที่
โอ้ย
ได้เอาเกจินะครับแฟนตัวยงลิเวอร์พูลมานั่งสัมภาษณ์
ครับ อืมอย่าเรียกว่าเกจิดีกว่าเรียกว่าเป็นเอ่อคนที่ชอบฟุตบอลดีกว่าเหมือน
อ่า
เอ่อเหมือนน้องอะไรกันนะฮะน้องแบงค์เนาะ
ครับ น้องก๊อฟครับ
น้องกอล์ฟน้องกอล์ฟเออน้องกอล์ฟมุกไงมุก
อ๋อมุกแอะ
ครับเอาแล้วใครแบงค์อ่ะอีกคนใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีฮะครับ
ไม่มี อ่ะคือวันนี้ผมอยากจะชวนพี่เจ๋งมาคุยคือสืบเนื่องมาจากเอ่อแมตช์ที่ผ่านมาแดงเดือด
ครับ
แมนยูกับลิเวอร์พูลเสมอ สองสอง ซึ่งเป็นแมตช์ที่แฟนหงส์ทุกคนก็บอกว่าเสียดาย
ครับ
มันควรจะชนะแต่ไม่ชนะทีนี้ผมจะถามพี่เจ๋งว่า
อะไรฮะ
หลังจากนี้เนี่ยเจ็ดนัดที่เหลือหลังจากนี้เนี่ย เอ่อลิเวอร์พูลและ Jurgen Klopp คิดว่าจะมีกลยุทธ์หรือไม้เด็ดยังไงทำให้เอ่อลิเวอร์พูลถึงฝั่งฝันได้แชมป์ Premier League บ้าง
ก็เกมเอ่อที่แมนยูเสมอกับลิเวอร์พูลสองต่อสองเนี่ยคือลิเวอร์พูลตัวนี้ไม่ได้กลุ่มชะตาชีวิตของตัวเองแล้ว
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือกลุ่มชะตาชีวิตตัวเองได้นะฮะนำอยู่ที่เอ่อสองแต้มใช่ไหม
ใช่
นะฮะแต่ว่าพอสะดุดไปเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลตัวนี้มีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ว่าประตูได้เสีย
อืม
นะฮะหลังจากที่จบแมตช์ที่สามสิบเอ็ดนะฮะประตูได้เสียดีๆกว่าลิเวอร์พูลอยู่ที่เก้า
ครับ
เก้าประตูด้วยกัน
ซึ่งผมมองว่าประตูได้เสียเนี่ยมันมีผลต่อตารางมากๆเพราะว่าอย่างอาร์เซนอลอย่างเงี้ยเขายิงประตูได้เสียยิงเยอะเสียน้อยมันก็ทำให้ถืออยู่ในจ่าฝูงอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ ใช่ฮะ
ครับผม
นะฮะกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ไปแล้วก็แน่นอนฮะ
ครับ
ต้องลุ้นให้สเปอร์นะครับสะดุดบ้างไอ้ลุ้นให้เอ่ออาร์เซนอลสะดุดบ้างเพราะว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลเนี่ยจะมีโปรแกรมเจอทั้งอาร์เซนอลเจอทั้งแมนซิตี้แล้วก็เจอทั้งลิเวอร์พูล
อ่า ใช่ใช่
สเปอร์จะเป็นตัวแปรสำคัญเลย อาจจะเอกเลยนะ
สเปอร์เขาก็มีเขาก็มีโอกาสลุ้น top four กับแอสตันวิลล่าอยู่เนาะ
ใช่ฮะลุ้นอันดับสี่ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เพราะว่าอย่าลืมว่าสเปอร์เนี่ยจะเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลนะ
ครับ
ทำศึกลอนดอนด้วยแบบทางตอนเหนือเออนะฮะก็ไม่ง่ายนะ
ครับ เออ ไม่ง่ายไม่ง่าย
และสเปอร์ก็เพิ่งไปทำให้แมนซิตี้สะดุดด้วยนะ
ใช่
ที่บ้านของแมนซิตี้ก็
ครับ
สเปอร์เล่นได้บ้านสองนัด
ครับ
เจออาร์เซนอลเจอแมนซิตี้แล้วก็จะไปเยือนลิเวอร์พูลอีกหนึ่งนัด
อืม
ตัวแปรสำคัญนะ
อืม
อืมคือคราวนี้คือต้องลุ้นให้สะดุดบ้างหมายถึงอาร์เซนอลกับแมนซิตี้นะฮะ
อ่ะแล้วแล้วเอากลับมาพูดถึงแมนซิตี้นิดนึง
ครับ
แมนซิตี้เนี่ยด้วยขุมกำลังเนี่ยเขาเริ่มกลับมาค่อนข้างครบแล้ว
อืม
มีหวั่นใจไหมพี่ถึงแม้ถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะไปเจอของยากนะใน ยู ซี แอล เจอเรอัลมาดริดแต่ว่าเอ่อ
ครับ
fixture หลังจากเนี้ยแมนซิตี้ก็ถือว่าไม่หนักมาก
คือแมนซิตี้เป็นแมนซิตี้คือเวลาที่เขาติดเครื่องได้นะนะฮะถามว่าไปดูสกอร์เนี่ย
ครับ
ดูในเว็บไซต์ต่างๆสีเขียวโอ้โหรวดเลยฮะ
ได้
นะฮะคือเขาติดเครื่องได้คือไม่มีใครที่จะหยุดยั้งเขาได้
อ่า
เควินเดบรอยเออร์ลิงฮาลันด์หรือว่าใครก็ตามที่ส่งลงไปในสนามเนี่ย
อ่า ครับ
สามารถทดแทนกันได้มีลูอิสก็ทำประตูได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ในอะไรพวกนี้ผมว่าซิตี้เนี่ย อย่าให้เขาแซงฮะถ้าเขาแซงเนี่ยเขาไม่รอใครเลยเข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยฮะลิเวอร์พูลเนี่ยมีประสบการณ์ในฤดูกาล
เข้าไปแน่นอน อ่า
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่นำอยู่ที่สี่แต้มแล้วไปแพ้นะฮะไปแพ้กับทางแมนซิตี้หลังจากนั้นก็สะดุดเลยฮะแล้วก็แพ้แมนซิตี้ในฤดูกาลนั้นนะฮะ
ใช่ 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 แล้วกลับมากลับมาในในส่วนของ fixture ของลิเวอร์พูลนิดนึง
ครับ
มันจะมีแมตช์สำคัญนิดนึงก็คือเจอเอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันเนี่ย
มันเป็นเมอร์ซี่ไซด์นะ
เหมือนที่ไซด์แต่แบบเอเวอร์ตันเนี่ยผมพี่ไม่ห่วงนะนะครับ
อืม
พี่ห่วงหลายที่ได้ไปคือห่วงเกมแมนยูแหละนะครับก็เชื่อว่าคือแมนยูแม้ว่าจะสะดุด
อืม อืม
เจอเบรนท์ฟอร์ดไปแพ้เชลซีมาเจอในทีบาปในนี้ก็ตามแต่พอ
อืม
เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเหมือนมีพลังที่ไม่สามารถมองเห็นคือพลังแอบแฝงพลังแฝงอะไรพวกเขาเนี่ยฮะนะฮะเคลียร์เอ่อลิเวอร์พูลตกรอบแปดทีมแล้วก็มา
พลังแฝง เออเออพลังด่า
ทำให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับสะดุดเสียสองแต้มไป
ครับ
นะฮะก็หลังจากที่ไปเนี่ยพี่ไม่ห่วงนะ
อืม
ห่วงอยู่เกมเดียวเพราะว่าห่วงเกมเจอเยือนวิลล่าแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะ ถ้าต้องการแชมป์น่าจะชนะได้เพราะวิลล่าบทจะสะดุดก็สะดุดนะ
อืม อืมอืมอืม
อืมนะครับไปเยือนที่วิลล่าปาร์ค
อืมอืม
ครับหลังจากนี้ไปหนักอยู่เกมเดียวเล่นในบ้านเจอสเปอร์เนี่ยพี่ว่าน่าจะเก็บได้
อืม สเปอร์น่าจะเก็บได้
ครับ
อืมทีนี้ทีนี้ผมมาชวนพี่คุยเรื่องของแผนการเล่นของ
อืม
Jurgen Klopp มั่งดีกว่า
ครับ
คือจากที่เห็นในแมตช์ที่ผ่านมาที่เจอแมนยูเนี่ยมีเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในส่วนของการส่งบอลคืนหลังของคอนซ่า
เออ
แล้วก็ในส่วนของเกมรุกที่จบไม่คมมีโอกาสหลายครั้งแต่ทำไม่ได้ของดาร์วินนูนเยสก็ดีสบอสไลก็ดีที่มีโอกาสจังๆแต่ว่าจบไม่ลง
ครับ
พี่ว่า Jurgen Klopp เห็นตรงนี้ไหม
เขาไม่อยู่แล้วนะคือเกมที่เสมอกับแมนยูเนี่ยเขาก็บอกเด็กว่าเอ่อความเฉียบขาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะนะครับมีโอกาสที่ยิงครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง
ครับ
สิบสี่ถึงสิบห้า ครั้ง
อืม
แมนยูไม่มีเลย
อืม
ถ้าว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะจากหนึ่งลูกเป็นสองถึงสามเนี่ย
อืม
พี่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมพลิกโฉมไปเลย
ใช่
ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มแน่นอนแต่พอเก็บไม่ได้แมนยูอ่ามาได้ประตูจากความผิดพลาดของฟันซ่าแล้วยิงของคอบบี้เมนูหรือว่าไมนูนี่แหละนะฮะก็ทำให้ลิเวอร์พูลก็เลยยากแล้วคราวนั้น
ใช่ อ่าอ่า อืม
เกมที่เสมอสองสองที่ว่าหนึ่งแต้มก็พอใจแล้ว
คุ้มนะเพราะเพราะว่ามันก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าเอ่อเอ่อเอาว่ามาริซาก้าจะไปเตาะเรทล่าพลาดเขาจริงๆปกติเขาเล่นเกมรับดีนะแต่ว่ากลับกลายว่าพอสี่จุดโทษปุ๊บเลยลิเวอร์พูล
คุ้มแล้ว ครับ
comeback ได้
อืม
แล้วหลังจากอ่ะเอาผมพูดถึงพูดถึง feel ภาพรวมของของ Jurgen Klopp แล้วทีนี้มาเจาะรายนักเตะมั่ง
ครับ
Mohamed Salah หลังจากเนี้ยเขามีเรียกว่าอะไรมีมีเวลาที่เหลือกับลิเวอร์พูลค่อนข้างเหลือน้อยลงเพราะว่าผมมีข่าวหนาหูมากนะว่า
อืม ครับจะย้ายเนาะ
ซาร่าอ่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายไปพร้อมคล็อปหรือเปล่า
ครับ
พี่และสถิติที่ผ่านมาของซาร่าเนี่ยคือเขาพิสูจน์ตัวเองทุกอย่างแหละ
อืม
รวมกับเกมที่เจอแมนยูว่าเขาเป็นสถิติคนที่ยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลแล้ว
ใช่
พี่ว่าหลังจากหลังจากเนี้ยเจ็ดนัดหลังจากเนี้ยซาร่าดิอาซหรือนูนเยสน่ะจะมีเซอร์ไพรส์หรือมีการแบบ tag team แล้วก็ยิงระเบิดระเบ้อเหมือนเดิมไหม
ก็ก็เร่งเครื่องอยู่แล้วนะครับผมว่าแต่ว่าปัญหาของ นักเตะลิเวอร์พูลก็คือการจบสกอร์เห็นว่าโดยเฉพาะดาร์วินนูเยสบทไหนที่เขาจะคมโอ้โหคมใจหายยิง
ครับ อืม
ไกลคมเฉียบขาดมากครับบทที่แบบชาร์จจ่อๆไม่เข้าแล้วเจอเกมเจอแมนยูก็มีหลายครั้งที่เขายิงจ่อๆไม่เข้าดิโก้เออแล้วก็รวมทั้งดิอาซด้วย
ใช่ อ่า
ยิงจ่อๆก็ไม่เข้าซาร่าก็ใช้โอกาสเปลือง
อ่า
ตัวนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยเขาอยากจะให้ดิโก้โชต้ากลับมานะโชต้าเนี่ยใช้โอกาสไม่เปลือง
อืม อืม
ก็อยากให้โชต้ากลับมาตัวนี้มีการบาดเจ็บอยู่แต่ใกล้จะกลับมาแล้วหากว่าได้พวกอาวุธครบๆนะ
อืม อืม อืม
ลิเวอร์พูลน่าจะน่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับในเกมรุกนะคือเกมรุกเขาทำได้อยู่แล้ว
ไม่กลัว อืมอืมอืม อืม
นะครับแต่ว่าปัญหาของลิเวอร์พูลก็คือในบางครั้งเกมรับมันก็อ่ะ ฟานไดก็เล่นติดต่อกันหลายนัดต้องแบกอ่ะแบกทั้งคอนซ่าแบกทั้งเออหลายคนอ่ะนะครับในเกมรับนะ
อ่า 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 อ่าอ่า อ่า
อืม
แล้วมันจะมีมันจะมีจุดสำคัญก็คือเดี๋ยวผมจะชี้ไปที่เกมรับนิดนึงคือเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยอ่าอย่างที่บอกอาการบาดเจ็บก็มีแต่โคนาเต้ก็เนี่ยอยู่ในมานั่งสำรองเมื่อวานแล้วนะ
ครับ
เอ่อพี่มองยังไงว่าคอนซ่ากับโคนาเต้เนี่ยมันควรจะมีการ swap กันไหมเกมหลังจากนี้ครับ
อืมอืมเอ่อเกมที่แมนยูเสมอลิเวอร์พูลโคนาเต้ไม่ได้ลงเพราะมีการบาดเจ็บ
อืม
บาดเจ็บในกลางสัปดาห์ที่ชนะไอ้เชฟยู
ครับ
นะฮะมีการบาดเจ็บก็เลยได้พักไปนะครับแล้วก็คอนซ่าได้ลงอาจจะคอนซ่ามีคือดาวรุ่งด้วยฟิตด้วยฮะก็เลยได้จับคู่กับทางฟานไดแต่ฟานไดเนี่ยผมว่ากองหลังเนี่ยเขาเล่นเล่นคู่กันแน่นอน
อืม อืม
ฟานไดยืนหนึ่งอยู่แล้วแต่เอาจะใครมาเอาโจโกเมสไหมเอาคอนซ่าไหมแล้วก็เอาโคนาเต้ไหมฟานไดยังไงถ้าไม่เจ็บหนักเนี่ยได้ลงแน่นอนนะครับเพราะว่าครอปก็จะก็จะแบบนี้อยู่แล้วปัญหาของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บ
อืม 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 อืม
ว่าใครเนี่ยจะกลับมาอลิซงเบเกอร์
อ่า
ก็ใกล้กลับมาแล้วเทนนิสซาโนดิโกโชตา
อ่า
มาติปอะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งเตียโก้อะไรพวกนี้นะครับภาวะกลับมาได้นะผมว่าลิเวอร์พูลเจ็ดนัดที่เหลือเนี่ย
อ่า
ก็ยาวๆได้ฮะมีเกมเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง
แต่ แต่ก็ก็ต้องดูนะพี่ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
สำคัญเลยเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยก็มีเกมที่เหลืออย่างสมมติอ่าอย่างอย่างเปิดถ้าเปิด fixture ลิเวอร์พูลเลยนะก็จะเห็นว่าต้องมีไปเจออาตาลันต้าก่อนนะเป็นศึกยูฟ่าอ่าแล้วก็มาเจอกับทีมเหลือๆยกตัวอย่างเช่นเอลคริสตัลพาเลซเนี่ยที่จะเจอนัดต่อไปคือพี่คิดว่าถ้าสมมุติว่า
อยู่ในบาลีครับ
squad ลิเวอร์พูลครบๆเนี่ยก็คือไม่กลัวหน้าไหนทั้งสิ้นแต่บังเอิญว่าตอนนี้มันก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละแมตช์ต่อแมตช์ไป
ไม่กลัวไม่กลัว ใช่ใช่
ยูโรป้าลิเวอร์พูลก็จะเอา
ครับ
<laughs> รวมถึงตัวอ่า Premier League กันแน่นอนเพราะว่าจะต้องสั่งลา jurgen klopp ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยเอ่อก็มีอาการคล้ายๆกับเอ่อตัวอาร์เซนอลแล้วก็เรื่องก็แมนซิตี้เหมือนกันที่ที่เขาเรียกว่าอะไรมีสถานการณ์คล้ายกันแต่อยู่ที่ว่า squad ใครจะแข็งกว่ากันถูกไหมครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับวิเคราะห์เจาะลึกแผนของลิเวอร์พูลเจ็ดนัดหลังจากนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นติดตามลิเวอร์พูลแล้วก็พี่เจ๋งได้นะครับวันนี้พร้อมนาย
ครับ ครับ
เอ่อขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และจะไม่พลาดสาระดีๆจากฟอร์นายวันนี้ขอบคุณพี่เจ๋งและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี